ไปตอไเออลงไปมัน uh, ่อโอ้โหพี่เล่นสิบล้านมันก็เล่นพวกนั้นน่ะห้านาทีเองแค่ห้านาทีมันก็เป็นรอเราเลย อไรกวรอวะม่ได้แลวเดี๋ยวลูกศิษย์มาตอนนี้ลูกศิษย์เกินพึ่งเกิด หัดแซววันละครนี่ว่าเนี่ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนครับเฮ้ยป่านี่เทียดเด็กเราพักกลับเดิมเลยเนี่ยนี่กำลังไล่ใช่ไหมก็หืปลาเล่นนี่แล้วดูดิเนี่ยอะไร คือปิดตาข้างในเป็นในเออเนี่ยปิดตา<ช>หรอรอ๋อที่ไหนไม่รู้พี่พี่วิ่พ่อวิเวียน